หลังจากที่เคลือบเซรามิกไปแล้ว หลายคนก็อาจจะคิดว่าจบแล้วไม่ต้องทำอะไรเลย จริงๆแล้วการดูแลหลังการเคลือบก็ไม่แพ้กับการทำครั้งแรกเลยนะครับ บริการหลังการขายที่ P Care เราบริการหลังการขาย recoat ทุกๆ 6 เดือน เพื่อยืดการทำงานของชั้นเคลือบอย่างมีประสิทธิภาพทำให้สีรถเงางามขึ้นอีกหลายเท่า ทีมงานเราเช็คสภาพผิวทุกครั้งที่เข้ามารับบริการ เพราะอยากให้รถคุณดูใหม่อยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่แค่วันแรกที่เข้ามาใช้บริการกับเรา เพราะเคลือบดีแค่ไหน ถ้าไม่ดูแลการปกป้องและความเงางามก็จะไม่ได้อยู่กับรถคุณตลอดไป หลีกเลี่ยงการล้างรถ 5-7 วันนะครับเพื่อให้สารเคมีเซ็ตตัวได้อย่างสมบูรณ์ เลือกใช้น้ำยาแบบ pH balance เป็นค่าความเป็นกรดด่างทำให้ปลอดภัยกับชั้นเคลือบไม่กัดผิว ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เท่านั้น ซับให้แห้งทันทีหลังล้าง เพื่อลดการเกิดคราบน้ำ ล้างรถอย่างสม่ำเสมอ เดือนละ 2-3 ครั้ง ไม่ต้องล้างถี่แต่ขอให้สม่ำเสมอ ให้ P Care ทั้งรังสิตปทุมธานีและพานทองชลบุรีดูแลรถคุณนะครับ สวัสดีครับ